นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามข้อสั่งการที่ให้ทุกกระทรวงจัดของขวัญปีใหม่ 2565 ให้กับประชาชนโดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้เตรียมมอบของขวัญปีใหม่โดยการอำนวยความสะดวกลดต้นทุนผู้ประกอบการเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจยกระดับผู้ประกอบการและดูแลเกษตรกรและประชาชนโดยอำนวยความสะดวกลดต้นทุนผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นบริการงานอนุญาตของสมอ.ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ 100% และยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมการจดทะเบียนเครื่องจักรรายปีแก่ผู้ประกอบกิจการโรงงานเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจโดยให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจำนวน 5 โครงการมูลค่ารวม 32,030 ล้านบาทจากสำนักงานกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐยกระดับผู้ประกอบการได้แก่กำหนดมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 เพื่อเป็นเกณฑ์สำหรับการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพื่อนำผลิตภัณฑ์ต้นแบบมาต่อยอดเชิงธุรกิจและดูแลเกษตรกรรวมถึงประชาชนได้แก่โครงการเหมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชนปีที่ 5 โดยจัดกิจกรรมดูแลสุขภาพของประชาชนโดยรอบสถานประกอบการนอกจากนี้กระทรวงอุตสาหกรรมยังเตรียมจัดงานจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาโรงงานช่วยลดค่าครองชีพช่วยเหลือประชาชน ด้านนายวีริศอมรปานผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.เปิดเผยว่าเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กนอ.ร่วมกับภาครัฐและเอกชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดจำหน่ายสินค้าราคาถูกช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนระหว่างวันที่ 23-26 ธันวาคมนี้บริเวณลานอเนกประสงค์โลตัสสาขาอมตะนครนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้จังหวัดชลบุรีส่วนการจัดงานโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด -19 ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีรัฐบาลจัดขึ้นเพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจากวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด -19 เพิ่มช่องทางระบายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชนสร้างรายได้ให้กับชุมชนทั่วประเทศเพิ่มขึ้นโดยตั้งเป้าหมายว่าจะเกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 750 ล้านบาทและคิดเป็นรายวันได้มากกว่า 80 ล้านบาทต่อวันโดยประชาชนที่ร่วมงานและจับจ่ายซื้อสินค้ากล่าวว่าถือเป็นหนึ่งช่องทางที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหาโควิด -19 มากว่า 2 ปีและอยากให้มีการจัดงานดังกล่าวอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
งานครั้งนี้ถือเป็นโอกาสของชุมชน เพราะว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการที่จะมีพื้นที่จำหน่ายเนี่ยในระยะเวลาที่ผ่านมาในเกือบ2 ปี ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสูงสุดของชุมชนที่จะนำสินค้าที่ผลิตเอาออกมาเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็กิจกรรมในวันนี้เป็นความคาดหวังเป็นทั้งลูกค้าแล้วก็คนที่มาออกบูธทุกคนตั้งใจมากที่จะเอาสินค้าดีที่สุดที่เราเตรียมไว้ออกมาให้กับผู้บริโภค
สำหรับภายในงานได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยจัดไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้ ณ อาคารชาเลนเจอร์ 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี นภศร แก้วคำ รายงาน